มันดิ้น
ยังบ่รู้ตัวอีก เดี๋ยวตีนเขี่ยอีกดู
นั่นน่ะ เห็นบ่ ดิ้นอีกแล้ว ฮะ
ตีนเขี่ยเบิ่งดู
มันอยู่นี่ล่ะ
นี่ ฮะ นี่
คือดิ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ แท้วะ
บ่รู้ตัวอีก
บ่แม่นสิพอแล้วติ
ออกมา โอ้ย
เดี๋ยวจับเบิ่งดู จับเบิ่งดู
ย่องเข้าไปยังบัดนี้ เอ้า เอ้า
เฮ้ย
โอ้ย บักนี่เนาะ
ตัวหยังวะ
มันบ่มีหยังดอก
มันคือดิ้นได้
ออกมาแน่ถั่ว
ตัวหยังอยู่นี่
โอ้ยเนาะ เบิ่งดู
เอ้ย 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 เอ้ย
ฮะ
โอ้ย
มันบ่รู้ตัวอีก ฟ้าวออกมา
ออกไปจังใด เจ้าบ่เห็นมันดิ้นติว่าหั่นแหม
บ่มีหยังดิ้นดอก กูตีนเขี่ยแหม
ฮะ เอาตีนเขี่ย
แม่น
ใส่เขี่ยเบิ่งไว้ดู
เบิ่ง เบิ่ง นี่
เฮ้ยโอ้ย
เห็นบ่
แม่นแท้ๆ
ออกมาบัดนี้
โอ้ ฮะ
แม่นหยัง
เจ้ากวนข่อยติ ฮะ
กวนหยัง
ข่อยอยู่ของข่อยดีๆ เจ้ามากวนข่อยติ ฮะ
แม่นหยัง ขนมึงคือฟูแท้ มึงสิกัดกูติ เอ้ย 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 เอ้ย
ขาข้างใดเขี่ยนะ
เอ้ย โอ้ย เอ้ย เอ้ย